สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อหวยออกเนาะ วันที่ 1 พฤศจิกายน วันที่ทุกคนรอคอยเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ สำหรับตัวเลขตัวดีมื้อนี้ซ้อเขียวก็จะมาสรุปตัวเลขสำหรับสำนักที่ว่าดังละค่ะ พี่น้องเอฟซี เลขบ่ค่อยพลาดเนาะค่ะ ซ้อเขียวจะพาพี่น้องไปติดตามสำนักเลขดังนะคะ ค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขพี่น้องเอฟซีใส่พินิจพิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ สำหรับซ้อเขียวจะมาสรุปให้เนาะ ในเลขงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 เนาะค่ะ มื้อนี้รวยๆ มันๆ กันสุผู้สุคนเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ไปติดตามตัวเลขในงวดสรุปกันเลยเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ สำหรับสำนักแรกคือ อาจารย์วัดป่านะคะ จอมศรีค่ะ เลขพุ่มงูเหลือมกับเลขภูมิวัดเนาะค่ะ เลขภูมิวัดมาที่ 807 ค่ะ สองตัวได้ 04 ค่ะ เลขภูมิงูเหลือมได้มา 335 สองตัวเน้นให้ 55 ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นของคุณลุงตาทิพย์นะคะ 35 กับ 71 เน้น 35 กับ 71 เลยนะคะ เลขความฝันของเมียเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลข 35 กับ 71 นี่คือเลขลอยมาในตาเลยค่ะ แล้วก็ฝัน ส่วนเลขลอยมาในตานี่คือ 35 ค่ะ พี่น้องเอฟซี เลขฝันคือ 71 นะคะ เมียเพิ่นฝันได้ 02 05 และ 04 เน้นไปที่ 04 ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ สำนักต่อไปนะคะ เป็นเลขของพระธรรมฝันแม่นค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เลขฝันของพระธรรมเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ตีให้ 468 064 068 ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ วิ่ง 4 หางเดียวนะคะ ฝันต่องวด พระธรรมฝันแม่นให้ที่ 01 และ 10 ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ นี่คือสำนักดังที่ซ้อเขียวได้จัดให้เนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกจักสำนักดู มีสำนักใดอีกแน่ อ๋อ เหลือชุด 8 อรหันต์เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ นี่คือชุด 8 อรหันต์ของอาจารย์วัดป่านะคะ หลักศูนย์มี 01 02 03 05 06 นะคะ จับคู่ให้ที่ 02 ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เน้น 02 ค่ะ ชุด 8 อรหันต์เต็มๆ เลยก็มี 01 02 03 05 06 4 42 86 แล้วก็ 26 เน้นไปที่ 26 อีกหางหนึ่งนะคะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ เน้นสองโตเนาะ งวดนี้ชุด 8 อรหันต์พระอาจารย์เน้นไปที่ 02 และ 26 ค่ะ ค่ะ สำหรับเลขบอกบุญนะคะ ที่สถานปฏิบัติธรรมวังแก้วเนาะค่ะเนาะ สถานปฏิบัติธรรมแห่งใหม่ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ พระอาจารย์เพิ่นอยากได้ปูนกระสอบหนึ่ง 50 กระสอบเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เลขงวดนี้มาได้จากร่างทรงแล้วก็ฝัน แล้ว บ่แม่นฝัน เลขธูปเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซี เลขธูปกับเลขร่างทรง แล้วก็เลขที่ไปบวงสรวง เปิดภูมินาเนาะค่ะ เลี้ยงพระอยู่นาค่ะ เลี้ยงเจ้าที่อยู่นาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้เป็นตัวเลขมา สามตัวได้ 569 ค่ะ พี่น้องเอฟซี สองตัวได้ 69 กับ 99 ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ กะใส่ดุลพินิจพิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เบอร์โทรก็มีให้ด้านล่างคือ 0956166338 สำหรับเอฟซีที่ต้องการทำบุญบริจาคปูน 50 ลูกให้กับพระอาจารย์อ้วนที่วัดป่าวังแก้ว สถานปฏิบัติธรรมวังแก้วเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ อันนี้ก็เป็นเลขของเซียนช้างเนาะค่ะเนาะ เลขช้างสามหัวที่ไปรับมาเนาะ เลขตัวเก่าจะกลับมาได้หรือไม่เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ บนได้ 644 ล่างได้ 51 ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ กะชอบกะจัด ขัดกะผ่านเนาะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ใส่พินิจพิจารณญาณในการรับชมค่ะ ค่ะ อีกชุดหนึ่งคือเลขมาจากพ่อสารวัตรนะคะ โทรมาเมื่อวานอย่างเร่งด่วนค่ะว่าเลขตัวนี้ให้เป็นเลขสายบุญเฮ็ดสร้างไปทางวัดป่าจอมศรีเนาะค่ะ อาจารย์ คุณพ่อสารวัตรเพิ่นกะบ่มีหยังให้ มีแต่เลขให้มาปล่อยว่าซั่นค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ถ้าเลขตัวนี้เข้า ไผอยากร่วมทำบุญกะร่วมไปที่วัดป่าจอมศรีหาพระอาจารย์สุรพงษ์นะคะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ให้มา 40 41 49 51 59 60 61 69 ค่ะ เน้นบนอย่างเดียวที่ 51 ค่ะ เน้นล่าง 69 ค่ะ สามตัวเอาก็ได้ บ่เอาก็ได้ว่าซั่นค่ะ 851 ว่าซั่นค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เน้นไม่ต้องกลับด้วยนะคะ พี่น้องเอฟซี 51 กับ 69 ไม่ต้องกลับค่ะ จะได้สร้างก็ได้สร้างงวดนี้แหละ ซ้อเขียวพารวยว่าซั่นค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ก็ใช้ดุลพินิจพิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เลข 51 ตรงกับพระอาจารย์วัดป่าด้วยนะคะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ก็ขอให้พี่น้องโชคดีสุผู้สุคนเนาะ สำหรับตัวเลขตัวดีของสายบุญสายทานเนาะ พี่น้องเอฟซี ทุกคนเข้ามาในช่องซ้อเขียวมีแต่สายบุญทั้งนั้นเลยค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ก็สำหรับเลขน้องพุทโธเด็กมีเซนส์เนาะค่ะเนาะ ให้มาหางเดียวค่ะ 008 ค่ะ ฮ้องบอกแม่มื้อไปวัดเนาะ ฮ้องอย่างแฮงเลยค่ะ เว้าตัวอื่นก็บ่เอา เอาตัวนี้ตัวเดียวค่ะ พี่น้องเอฟซี ตัวอื่นมันไม่ออก มันจะออก 008 ว่าซั่นค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ก็ให้ใส่ดุลพินิจพิจารณญาณในการรับชมค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ เด็กมีเซนส์น้องพุทโธนะคะ ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ก็ ชอบก็จัด ขัดกะผ่านค่ะ น้องพุทโธเด็กมีเซนส์นะคะ งวดวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายน 66 ค่ะ ฮ้องบอกอย่างมั่นใจคือ 008 ค่ะ เลขจะออก 008 ว่าซั่นค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ชอบก็จัด ขัดกะผ่านค่ะ ค่ะ เลขบ่าวเซียงเมืองผีเนาะค่ะ งวดนี้จัดให้สองตัวเน้นไปที่ 74 ค่ะ สามตัวเพิ่นเน้นไปที่ 543 ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ชอบก็จัด ขัดกะผ่าน บ่าวเมืองผีเนาะค่ะ หลังเคยเข้ามาสามงวดซ้อนเนาะค่ะ งวดนี้ค่ะ ใส่พินิจพิจารณญาณในการรับชมเบิ่งค่ะ เงียบมาสองงวดมาหนึ่ง เงียบมาหนึ่งงวดแล้วนะคะ พี่น้องเอฟซีค่ะ งวดนี้เข้าบ่กะบ่รู้เนาะ แต่ก่อนหน้านั้นเข้ามาสามงวดติดแล้วค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ สำหรับตัวเลข ซ้อเขียวก็เน้นให้อย่างชัดเจนไปแล้วเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ในคลิปก่อนหน้านี้เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เว้าเป็นการส่วนตัวแล้วเนาะค่ะ ก็มีเน้นให้คือวิ่ง 6 วิ่ง 8 ค่ะ จับคู่ให้ 68 88 นะคะ 80 ค่ะ ก็เน้นไปที่ 68 กับ 88 เนาะค่ะ ส่วนสามตัวซ้อเขียวเน้นไปที่ 868 และ 688 ค่ะ พี่น้องเอฟซี แต่สามตัวมากะมี 808 068 088 ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ตัวกันซ้อเขียวเด้อ 98 กับ 82 ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ส่วนหลักร้อยอยากวิ่งก็คือวิ่ง 4 วิ่ง 0 วิ่ง 6 วิ่ง 8 นะคะ ใส่ได้ค่ะ เพราะว่าเลขซ้อเขียวอยู่ในหลักสูตรนี่คือวนกันในสามตัวนี้ค่ะ พี่น้องเอฟซี เฮาสิจับไปใส่ท้ายหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยก็ได้ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ใส่พินิจพิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ ซ้อเขียวก็บ่อยากให้พี่น้องผิดพลาด ซ้อเขียวก็บ่อยากผิดพลาดคือกันค่ะ มันเสียเงินเด้พี่น้อง การลงทุนแต่ละครั้งต้องตัดสินใจให้ดีค่ะ พี่น้องเอฟซี เอาเพื่อหอมปากหอมคอเนาะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ สำหรับเลขลับวงในสายฟ้าแลบเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่หอยให้มากกะ เลขฝันชนงวดได้ 514 ค่ะ สองตัวให้ 54 14 15 16 ค่ะ ส่วนเลขฝันโค้งสุดท้าย เลขที่ไปนั่งเอาในคืนวันพระเนาะค่ะเนาะ ได้มาที่ 061 ค่ะ ล่าง 68 เม็ดเดียวค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ตอนนี้ตาหอยนอนอยู่โรงพยาบาลรักษาแผลอยู่ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เลขของพ่อใหญ่หอยฟันธงมาที่ 061 ล่าง 68 เม็ดเดียวค่ะ พี่น้องเอฟซี ตรงกับเลขซ้อเขียวเบิดเลยเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซี งวดนี้ 68 มาแฮงอยู่เด้อพี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ใส่พินิจพิจารณญาณในการรับชมค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ สำหรับเลขปู่มุจลินนคราชนะคะ ที่อาจารย์ออสได้โทรเร่งด่วน เพราะว่าฝันเห็นองค์ปู่มุจลินในสร้างองค์นาคเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แหล่งเดียวกันกับที่วัดป่าบ้านโคกโฮง และปู่ศรีภุชงค์มุกดานคราชนะคะ งวดนี้เพิ่นได้ให้มา 892 เนาะ ชนงวด แล้วก็ ซ้อเขียวเห็นเลขธูปเป็น 88 ค่ะ มื้อนั้นซ้อเขียวไปเบิ่งเนาะ เลขธูปแม่ชีจุดได้ 291 ค่ะ เลขสูตรพระอาจารย์ออดเข้ามาสามงวดติดคือวิ่ง 0 ค่ะ ตัดเล่นให้ 606 060 และสองตัวให้ 60 และ 06 ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ ใส่พินิจพิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ซ้อเขียวก็แนะนำเพื่อเป็นแนวทางค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ สำหรับตัวนี้ก็เป็นเลขฝันของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องเอฟซี เพิ่นฝันว่าเครื่องบินมันลงเฮือนเพิ่นว่าซั่น บ้านเลขที่ได้ 108 ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ก็ใส่พินิจพิจารณญาณในการรับชมค่ะ ค่ะ สำหรับเซียนน้อยหลักสิบนะคะ พี่น้องเอฟซีค่ะ วิ่ง 1 วิ่ง 7 หลักสิบคือ 4 กับ 1 นะคะ จับคู่ 46 48 40 05 15 17 80 91 02 นะคะ ค่ะ ถ้าซ้อเขียวเว้าเร็วไปค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ พ่อใหญ่เซียนน้อยหลักสิบเน้นไปที่ 80 และ 91 และ 02 ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ซ้อเขียวก็อยากทำเวลาแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าถ้ายาวเกินไปพี่น้องก็จะเบื่อเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ก็บ่อยากฟังสูตรปานใดค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ ใช้พินิจพิจารณญาณในการรับชมค่ะ ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือเลขสูตรของพ่อเซียนไพเนาะค่ะเนาะ หลักสิบค่ะ เพิ่นให้มางวดก่อนจับคู่ให้มาจั่งซี้ล่ะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เข้า 46 เต็มๆ ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เลขงวดนี้ก็จับคู่ให้ที่ 04 07 08 ค่ะ แล้วก็ 78 ค่ะ 84 98 และ 94 นะคะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ กะงวดนี้ก็ถือว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหางค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ งวดก่อนเข้าเต็มๆ เนาะ งวดนี้ก็ใส่ดุลพินิจพิจารณญาณในการรับชมอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่ทัน เบิ่งบ่ทัน ฟังบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้เนาะ กลับคืนไปฟังใหม่เรื่อยๆ ก่อนตัดสินใจต้องพินิจพิจารณญาณในการรับชมดีๆ ตัดสินใจให้ดีๆ นะคะ ใส่พิจารณญาณ ใส่พิจารณาให้ดีซะก่อน ก่อนลงทุนแต่ละครั้งนะคะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ สำหรับตัวนี้ก็เป็นเลขของพ่อเซียนเงียบเนาะค่ะเนาะ วิ่ง 5 วิ่ง 6 ค่ะ วิ่งรูด 9 0 แล้วก็ 1 นะคะ ค่ะ จับคู่ล่าง 45 56 55 นะคะ จับคู่ให้เน้นไปที่ 56 และ 55 ค่ะ จับคู่บนมี 59 51 60 61 เน้นไปที่ 60 นะคะ เลขดับ 50 กับ 69 ค่ะ พี่น้องเอฟซี ใส่พินิจพิจารณญาณเนาะ พี่น้องเอฟซีค่ะ สำหรับพ่อใหญ่เซียนเงียบงวดนี้ตัดคู่เล่นบนล่างให้เรียบร้อยนะคะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ก่อนจะตัดสินใจ คิดให้ดีก่อนนะคะ พี่น้องเอฟซี อย่าฟ้าวไปเสียเงินหลายเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ก็มาจบกันที่หลักสูตรของซ้อเขียวพารวยเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ที่ซ้อเขียวได้ทำสูตรลงมาให้แล้วเนาะ งวดก่อนนี่เข้า 40 เข้า 40 กับ 44 เนาะ ที่ซ้อเขียวตัดให้เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เป็น 4 เนาะ งวดก่อน ตัวนี้ก็เป็น 0 ตัวล่างวิ่ง 4 ค่ะ เข้า 44 ค่ะ พี่น้องเอฟซีเนาะ งวดก่อนค่ะ สำหรับงวดนี้ซ้อเขียวก็ได้ตัดให้แล้วเนาะ สรุปลงมาก็คือ 88 86 68 เนาะ พี่น้องเอฟซีคะ เลขสูตรตัวนี้งวดที่แล้วน่ะ ได้ 46 เต็มๆ เลยค่ะ พี่น้องเอฟซี ตัวนี้จัดเป็นชุดบนได้นะคะ ตัวนี้ออกบน โตรังผึ้งนี่ออกล่างค่ะ พี่น้องเอฟซี และสองตัวบังเอิญชนกันด้วยค่ะ สูตรสองสูตรนี่ชนกันค่ะ พี่น้องเอฟซี ซ้อเขียวได้ตัวเสริมขึ้นมาในสูตรนี้ก็คือ 80 ค่ะ ค่ะ กะใส่ดุลพินิจพิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ในเมื่อสองสูตรตรงกันมันจะไปไหนเสียเนาะ ซ้อเขียวกะบ่สามารถที่จะฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์ให้พี่น้องเอฟซีได้ดอก เพราะว่าคนบอกอยู่ภาคอีสาน คนออกอยู่บางกอกค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ กะใส่ดุลพินิจพิจารณญาณในการรับชม พิจารณาดีๆ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อตัวเลขค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวกะมีแนวทางให้พี่น้องเอฟซีเพียงแค่นี้เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ พ้อกันใหม่งวดหน้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ พี่น้องเอฟซี สวัสดี ขอบคุณหลายๆ จ้า